Welcome to my channel. We're gonna watch today, guys. BUS NEX vlog. Let's watch. Where are we exactly? Let me translate. It's a new year, so I'm becoming a YouTuber. Okay, let's watch.
ถึงปักกิ่งแล้ว ผมมีคอนเทนต์เกิดขึ้นแล้วผมก็คือหันไปทางไหนก็สวยหมดเลยตอนนี้ ดีนะ
Where are we going? Oh, I think it's Japan.
คือถ้าเกิดสมัยนั้นเต้มีสกูตเตอร์ไฟฟ้าผมว่าขี่มันอะไรเนี่ย ผมนี่แหละยูทูบเบอร์เปลี่ยนจากไอดอลมาเป็นยูทูบเบอร์แล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ภาษาจีนที่ผมเรียนมา
Oh,
ลาพันเซลพูดจีน โอ้โห เมื่อกี้สนุกมาก ผมจะไปเฉิดฉาย เอ้ยโย ตอนนี้เรามาอยู่ที่สนามบินแล้ว ผมบอกเลยเมื่อคืนนี้หนักหน่วงมากแบบว่าไปโชว์เสร็จใช่ไหมที่รังสิตแล้วก็กลับบ้านไปต่อจัดกระเป๋าจัดของอ่ะตี
Chinese? Wow.
5เอ้ยไม่ ให้ป้ามารับที่
Okay.
789อ่ะ6 โมงเช้าแล้วกลับไปนอนที่บ้านต่อตื่นเที่ยง แล้วก็เนี่ยรีบแบบจัดกระเป๋าแบบลองชุดอะไรเงี้ยต่อตอนนี้ประมาณสักน่าจะ
Okay.
4 โมงแล้วมั้ง4 โมง3 โมง4 โมงใช่ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับผมกำลังจะไปเที่ยวปักกิ่งกัน
Mm, mm,
แล้วก็เซี่ยงไฮ้ด้วย
mm.
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปปักกิ่งกันก่อน
Yeah, Beijing.
นะจ๊ะสวัสดีครับก็ขึ้นเครื่องมาแล้วนะครับ แต่ว่าบอกเลยว่าโชคดีมาก บินไป
ท่านผู้
No, I
5 ชั่วโมง
มีเกียรติ
แต่
wanna
คะ
ว่าเราได้นั่ง
skip
ขอเรียนให้ท่านทราบ
แบบว่า
sometimes because it's so long.
ว่าเที่ยวบินของสายการบินแอร์เอต้องถอด
ได้นั่ง
I want to see the little bit important place and change it.
Strong and I'm strong, yeah. เมื่อกี้ครับผม เจ้าหน้าที่เขามาถามผมว่าแบบ
Place
this is your bag อ่ะแบบแต่ว่าเขาพูดในแบบในtranslate นะ แล้วก็ยื่นให้ผมดูแล้วผมก็ตอบเขาแต่ผมตอบเป็นภาษาญี่ปุ่นว่า yeah <laughs> คือผมแบบผมพูดมั่วไปเลยหมดเลย แล้วผมรู้สึกว่ามาเที่ยวจีนครั้งนี้ผมน่าจะแบบว่ากล้าที่จะพูดแบบพูดไปเถอะพูดอะไรก็ได้เชี่ยเออนี่โตะโยตอนนี้ผมมีคอนเทนต์เกิดขึ้นแล้วครับผมก็คือ
Yes.
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมในสนามบินในปักกิ่งแล้วแต่ว่าตอนนี้คือเราจองโรงแรมไว้สามห้องใช่ไหมห้องของป้าแม่แล้วก็พี่นายพี่เนยเขาเจอในระบบ
Mm.
แต่เขาไม่เจอห้องของผมใน ระบบซึ่งแบบว่าจ่าย
Okay, I think it's something right there.
นะครับ เข้ามาในห้องแล้ว
No?
เมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมีฟุตที่เปิดห้องหรือยังเดี๋ยวให้ดูใหม่
Okay.
ก็เข้ามาเป็นนี่
Okay.
นี่ แล้วก็นี่เลย ห้องนอนสนามบินนะครับ แต่ว่านอนคนเดียวผมอยู่สบายมากไม่มีปัญหาเดี๋ยวเอาจริงอยากออกไปหาข้าวกินเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ง่วงเลย
Wow, it's so tiny.
แล้วก็แบบอยากถ่ายรูปก่อนด้วย Let's go ก็ตอนนี้นะครับผมก็เที่ยงคืนตี 1ตี 1กว่าแล้วแหละซึ่งผมก็ไม่ได้เข้าห้องแล้วก็กำลังจะไปหาอะไรกินเพราะว่าหิวมากแล้วก็ยังไม่ง่วงตอนนี้
Okay. It's showing the
แล้วก็ผมจ่ายค่าห้องเอง
around.
แล้วก็
Looks good. Look at this
ก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของจีนนะครับผมโอ้หัวเรียบแป้มากใส่หมูทั้งวันเลยวันนี้
vision.
นี่นะฮะ สองมื้อแรกของการเดินทางก็คือเบอร์เกอร์ไก่ทอดแล้วก็ฮอทดอกกับบะหมี่กึ่งผมว่ามันต้องเป็นทริปที่ดี แน่ๆเลย
Wow, they are growing so well. Look at these numbers.
ดูทรงแล้วก็เมื่อกี้ออกไปแบบ
Oh my god.
train กำลัง train แม่ในการถ่ายรูปอยู่เพราะว่าครอบครัวผมเนี่ยไม่มีใครที่ถ่ายรูปได้ถูกใจผมเลยสักคนผมก็ train กันหน่อยละเมื่อกี้นี้ก็ train แม่ไปมุมเริ่มได้แล้วแต่แสงยังแต่มุมแบบเริ่มโอเคขึ้นแล้วเฮ้ยนี่หัวแบนน่ะโอเคแต่ว่าคืนแรกวันนี้โอ้ยน้ำมูกเริ่มมาแล้วจบกันไปก่อนนะครับผมขอตัวไปพักก่อนแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้บ๊ายบายเดี๋ยวผมจะปิดกล้องนี้แล้วเตือนผมด้วยนะว่าตอนเช้าวันเปิด กล้องให้ผมเปิดอย่างนี้โอเคครับบ๊ายบายในห้องผมร้อนมากแล้วผมจะลองออกไปข้างนอกดูว่าจริงอ่ะเราเตรียมชุดมาแบบเราไม่รู้ว่ามันจะหนาวขนาดไหนแบบว่าผมจะรับได้แค่ไหนงั้นผมจะ
This camera is so quality, by the way.
ลองออกไปข้างนอก
Is it? Marshall.
ชิลมาก
It is good.
กำลังไปสถานีที่ผมก็อ่านไม่ออกเก้าเจียวเก้าเจียวเต้าเจียว ครับผม ตอนนี้ผม ก็ตอนนี้มาอยู่ที่สถานีนี้ครับ แล้วก็นี้ก็บรรยากาศ
Where are we? Where are we?
รอบๆเมือง เดี๋ยวพี่เนยกำลังจะไปหากำลังดูอยู่ว่าโรงแรมอยู่ตรงไหนตอนนี้คือของเยอะมากเดี๋ยวผมขอไปเก็บของอะไรให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยมาถ่ายต่อนะจะได้ถ่ายง่ายๆหน่อย
It's kind of good.
โอเค อันนี้คือ ห้องพักครับผมของคืนที่2มี2ชั้นดีนะเฮ้ ยเรานอนชั้นนี้เองแหละ
Well, that room was. Oh my, this is
เราจะนอนตรงนี้ เองโอ้โห
it's really good.
ทุกคนนี่ครับ ฟึบ แล้วก็ ชั้นล่างแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปหูเป่ยแล้วเราก็กลับมานอนที่นี่กันอีกสุดยอดเลยต้องเก็บของหน่อยละเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างนอกครับ
Wow. Wow, it's two floors.
ตอนนี้ตัวโล่งนะครับผมเราได้เวลาเที่ยวกันแบบจริงๆ
Ooh, nice transition. Oh, we are tripping.
อะไรขนาดนั้นแต่ว่าแบบเข้ามาในนี้อีกทีนึงแล้วแบบตกใจมากว่าข้างในมันจะมีอีกแบบ
We are tripping. Arrive somewhere.
มีเยอะมีอีกเยอะมากอะมันใหญ่มากเยอะทุกคนดูนะเนี่ย แบบ ใหญ่มากสมัยก่อนเขาเดินทางไงคือเขาต้องขี่ม้าใช่ไหมเขาต้องขี่ม้าไปหลังนู้นหลังนี้ใช่ไหมคือถ้าเกิดสมัยนั้นฮ่องเต้มีสกูตเตอร์ไฟฟ้าผมว่าขี่มาเนี่ยกว้างมากแล้วคืออีกอันนึงที่ชอบมากเลยก็คือแบบมุมนี้ดูสิ มุมเนี่ยเรามองออกไปอ่ะก็จะเห็นเป็นนี่ใช่ ไหม
Oh my god.
พระราชวังแต่ว่าข้างนอกนั้นอ่ะมันเป็นเมืองไงเมืองในยุคปัจจุบันพอมองมุมนี้มันก็เลยแบบ
Wow. It's really big.
เป็นภาพที่แปลกดีเหมือนกันแต่ผมว่ามันเป็นภาพที่แบบเจ๋งมากเลยนี่ครับ อ๋อแม่ไปทำอะไรมาเมื่อกี้ ถูขออะไร
ถูกหวย
ถูขอ หวย
Oh, his mom?
เขาถูเอาโชคลาภกันแม่ผมถูขอหวยครับ
Okay.
ยอด
มีลูกเป็นพวกเราก็ถือว่าถูก หวยแล้ว
His mom kinda look
อันนี้คืออาหารแรกที่จีนที่แบบ
Japanese actually.
เป็น local ไม่รู้ local ไหมก็อาจจะใช่มันก็แค่ไส้กรอกแหละแต่ว่าเป็นอย่างแรกที่ไม่ใช่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่กินเมื่อคืนกับแซนด์วิชที่กินเมื่อคืนอันนี้คือสิ่งแรกของจีนที่ผมจะกินน่าซื้อผมก็จะเข้าไปซื้ออย่างไม่ลังเลเหมือน
Oh, NBA.
เราน่าจะไปกินเนื้อหนังเป็ด
มันอะ
อืมเมื่อเคยกินหนังเป็ดเปล่าๆ
It's good.
อันนี้เป็นเนื้อเลยครับ
แป้งทีละแผ่น
I taste everything.
หนังนี่ละลาย หนังนี่ละลายเนื้อเนี่ย
ให้ ไหนให้
เนื้อเป็ด This is my เป็ดนะครับ มีแค่นี้เลย
Try?
เป็ดเยอะๆ ซอสโอ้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 ไม่ห่อแล้วไม่ห่อแล้ว
อากาศหนาวแล้วยังจะกินไอติม
หนาวมากแล้วซื้อไอติมมากินหนาวกว่าเดิม
Ice cream.
แล้วก็
ก็คือถ้าไม่อยากหนาวก็ต้องแบ่งไอติมให้พี่เนยกิน
Let it go.
ฮัลโหลถึงห้องแล้วครับวันที่
Okay, and ending day. Let's check this out day two.
วิบรรยากาศดูน่ารักมาก อันนี้เป็นมื้ออาหารเช้าของโรงแรมครับผมเขาให้พวกเราเลือกก่อนว่าเอาอะไรบ้างในตอนเช้าเลือกอะไรก็ได้
Oh,
ก็เดี๋ยววงเขียนไป
oh,
ตรงนี้ก็อุ่นดีเหมือนกันนะไอ้เนี่ย
แปลกใหม่ สุดๆ
I was taking notes. What is going on?
โอเคมีสระว่ายน้ำอยู่ ใน
That look really good.
เมืองนะฮะนั่นคือสระว่ายน้ำเหรอ เห็นปะนั่นน่ะ
Wow.
เอ๊ะมีสกีให้เล่นด้วย
Wow.
นี่ผมรู้สึกเหมือนว่าผมแต่งตัวเป็นส่วนผสมของพี่ๆผมทั้งสอง
About me.
ชุดสีดำอันนี้สีดำของพี่เนยขาวแดงพี่นายดำอันนี้
Ah, his sister.
ดำขาวแดง
Am I?
บังเอิญสุดๆไม่ใช่ผมกินข้าวมาน้อยเพราะว่าผมกินอาหารโรงแรมไม่ค่อยได้มันผักมันเยอะมากมันแบบว่าผักแบบผัดผัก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 ที่กินได้เมื่อเช้ามีแค่ซาลาเปาไส้เนื้อแต่มันแบบอันเล็กนิดเดียวเดี๋ยวเราจะไปกำแพงเมืองจีนกันละอันนี้แผนที่จะให้ดู
When it's happening, by the way.
อ๋อนี่ไง นี่ปะตรงนู้นตรงนู้น
อันไหนไหนกำแพงเมืองจีน
อันนี้เราจะขึ้น cable car ตรงนี้
อันนี้ ตอนนี้เราอยู่ตรง
นู่น
โอ้โห ไกลอยู่ไงนะอันนี้คือโรงแรมเราครับผม
Oh my God.
ถ้าที่มองออกมาจากข้างนอก นี่มีอันนี้เหมือนในโดราเอมโอ
Wow. Look at these streets.
้
It's really good.
ตอนนี้ก่อนจะไปขึ้นกระเช้ากำแพงเมืองจีนแวะมาหาอะไรกินได้แล้ว
Oh, what is that?
แล้วนะเพราะว่าข้างบนน่าจะหนาวมากคือยิ่งดึกยิ่งหนาวยิ่งสูงยิ่งหนาวตอนนี้คือเอาเราทั้งสองอย่างเลยก็ใส่แมสกันลม Do you know me AAA Artist Asian Award นะครับ It's BUS because of you I shine ผ่านมาได้เรียบร้อยเตรียมขึ้นกระเช้ากันไอ้ยาเข้ามาแล้ว
หนาวอ่ะ
เป็นกระเช้า private
It's getting cold.
อุ้ยข้างนอกคือแบบมืดมากอ่ะโอ้โหอุ้ยข้างหลังพระอาทิตย์ดีนะ
อุ้ย
Oh.
กำลังตกดิน ว้าว
Oh my God.
อะไรอะไรไอ้
เจอเหมียวอีกแล้ว
กาฟิว เจอกา
เหมียวเป็นก้อนเลย
มีความรู้สึกพันเดียวกันหมดเลยมั้งเนี่ย
เหมียวเป็นก้อนเลย
แต่มันน่ารักมากที่ นี่แมว
That sound was saying.
เยอะมากครับผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรมาถึงเยอะขนาดนี้แต่ว่าแล้วก็แมวก็ตัวคล้ายๆกันหมดเลยตอนนี้อยู่บนกำแพงเมืองจีนนะครับ
ที่ก่อนขึ้นมาเราจะเห็น
นี่หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์
Oh.
ที่ก่อนขึ้นมาเราจะเห็น
นี่
Oh, it's a
หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
what they say.
กำแพงระหว่างทางเดินมันเล็กมากเลยถ้าตกไปอาจจะ อันตรายได้เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนกันนะครับผมโชคดีที่ผมซื้อขนมเตรียมไว้แล้วเอาแรงเอาแรงข้อแต่
Great Wall of China?
เป็นเมือง แต่ฝั่ง นี้
So long. Oh my
มืดมากไม่น่าใช่ อันนี้คือทางที่บอกเมื่อกี้
God.
ใช่เหรอ
ใช่
หนีกลับเข้ามาในโรงแรมก่อนนะฮะแล้วก็อยากจะไปกินหม้อไฟแล้วตอนนี้คือแบบทุก คน
That's so long.
มือคือแบบ
No.
รู้สึกว่าผมจะ enjoy eating มากกว่า
No, there something.
นะผม ไม่ได้มากมายอะไร อันนี้คือเนื้อที่มาเพิ่มครับผม
ถูกผมแล้วของไนท์
โอเค ได้แล้วเดี๋ยวผมเริ่มกินละ
Wow.
กินหมดแล้ว ไปกลับโรงแรมแล้วครับ ผมบอกเลยว่าโรงแรมเราเนี่ยไม่ไกลจริงๆเดินไป1 นาทีก็ถึงแล้ว อันนี้คือร้านใช่ไหม ส่วนอันเนี้ยคือโรงแรม นี่ แค่นี้เลย
Yeah.
你好 ตกใจหมดและนี่คือเหตุผลที่ถ้าเกิดใส่หมวกแล้วจะต้องใส่ไปทั้งวันเลย เรียบแปร่เรียบแปร่ครับ ไปแล้วครับ เจอกันพรุ่งนี้วันที่ 4กลับเข้ามา
He's really a vlogger right now.
ใหม่ ใช่แล้วก็กลับโรงแรมแล้วก็ไป เดินเล่นแถว
Oh, he's taking lens right now, right?
โรงแรมครับ ผมเดี๋ยวนั่งรถบัสไปเข้าตรงจุด ที่เรานัดไว้กับ
He's like hanging out
คนขับรถของเรา แล้วเขาก็จะพาเราไปส่ง
without lens, but right now he's taking.
ไปรับไป ส่ง ขอนั่งหน้าเหมือนเดิมนะเอาจริงผมเพิ่งเคยนั่งเบนซ์เป็นครั้งแรกแบบที่เป็นรถตู้ เจ๋งดีค่าเดินทางไปกลับจากในโรงแรมมาถึงที่นี่มารับไปส่งไปกลับมีประมาณ
Yeah.
2,000 หยวนก็ประมาณ 10,000 บาท แล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปรับไปส่งเราที่แบบที่ที่เราอยากไปอีกที่หนึ่งด้วย
Okay.
ตอนนี้นะครับก็มาอยู่ที่เป่ยจิงแบบสองจากเป็นครั้งแรกแบบที่เป็นรถ
Can
ตู้เจ๋งดีค่าเดินทางไปกลับจากในหนึ่งด้วย
okay.
ตอนนี้นะครับก็มาอยู่ที่
Want the saw?
เป่ยจิง
Is that what?
Library แล้ว บอกว่าอันนี้เขาดีไซน์มาเป็นรูปต้นแปะก๊วยฮะถ้าจำไม่ผิดน่าจะ แล้วก็รอบฝั่งจะเป็นโซนอ่านหนังสือเป็นชั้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 นมีสามชั้น ทั้งสองฝั่งคล้ายๆกันเหมือนกัน
Wow, look at this library.
คือดีไซน์มันเหมือนจะงง เพราะว่ามันเป็นเส้นบันไดโค้งเยอะๆ แต่ความจริงเข้าไปมันไม่ได้งงเลย แล้วก็คือห้องสมุดไปนะครับ เป็นอย่างที่สองที่เรากินกันในจีนที่มันแบบเป็นแบบ feel อะไรอย่างเงี้ยเรารอเรารอ อันเนี้ยไส้กรอกผมรู้แล้วแต่อันเนี้ยคืออะไร
นี่อะไร
นี่ก็ไส้กรอกหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าอร่อยดี ไม่ได้เผ็ดจนกินไม่ได้ อันนี้มีหม่าล่าด้วย อีกร้านนึงครับเหมือนจะเป็นไก่นะเดาเมื่อกี้นี้เขาจะใส่ผงหม่าล่าแต่ว่าแม่บอกว่าแม่ไม่เอาแม่เผ็ดเดี๋ยวนี้แม่กินเผ็ดได้น้อยลงเยอะเลยแต่ผมว่าเนี่ย นาทีแบบนี้กินแบบให้มันเผ็ดๆหน่อยมันกำลังดีได้มาแล้วฮะอันนี้มันไม่น่าใช่ผงหม่าล่าปะอ๋ออีกอย่างหนึ่งคือ อาหารที่เนี่ย มาผมว่าต้องรีบกินไม่งั้นแบบมันเย็นไวมาก นี่เนี่ยไอ้ไส้กรอกอะแป๊บเดียวเย็นละ ผมได้แล้วด้วยพลังแห่งการไป search Google มา ตัว小钱นี่这个多少钱เท่าไหร่ครับเดี๋ยวจะลองใช้รู้แค่นี้นะถ้าเกิดต้องบอกมาเป็นตัวเลขนะบอกเป็นอย่างอื่นคือไม่เข้าใจแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองใช้ภาษาจีนที่ผมเรียนมา ที่ ตัว小钱10 10 10 อ๋อ10นี่ไง my Chinese อะ 谢谢อ๋อ จริงอันนี้ก็อร่อยมากอร่อยดีหม่าล่า ชุบก็เราถึงห้องกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ สี่ทุ่มครึ่ง พรุ่งนี้ต้องออกจากที่นี่ 8 โมงเพื่อไปสนามบินแล้วบินไปเซี่ยงไฮ้กันครับเราจะออกจากปักกิ่งกันแล้วแล้ววันนี้ผมซื้อขนมอะไรเอ๊ะมีคนโทรมา ฮัลโหล
ป๊าน้องไทยอยากคุยด้วย
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ไหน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 
อยู่ปักกิ่ง
กลับวันไหนไอ้นี่กลับวันไหน
กลับวันที่8พ่อเต้นเก่งกว่าไทยอีกครับ
พักผ่อนไม่กลัวแล้ว
โอเคโอเคบ๊ายบาย เมื่อกี้แบบมาผ่านไปแล้วแบบขึ้นมาพอดีเลยร้อยวันพันปีไม่เคยจะโทรเมื่อกี้ไทยอยู่เกาหลีอยู่กับพ่อแล้วก็อยู่กับพี่ๆทีมงานชาดานะฮะเพราะว่าเขาก็ไปเที่ยวเกาหลีกันแล้วเหมือนจะไปนัดเจอกันมั้งใช่ก็เดี๋ยวผมจะต้องเตรียมตัวไปสำหรับพรุ่งนี้ละเดี๋ยวไปนอนแล้วก็ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับตัวเฉาเฉียน บ๊ายบายครับ
Bye bye.
อุ่นมาก ผมเริ่มเสียวแล้วนี่ว่าวันนี้ผมจะ รอดจากอากาศหรือเปล่า มาถึงเซี่ยงไฮ้แล้วครับ จริงแล้วอยู่บนเครื่องผมหลับตลอดเกมนอนได้ ในไข่มุกกันแล้วก็จะเดินผ่านถนนที่มันแบบเป็นถนนคนเดินมั้ง ใช่ นี่คือใกล้ถึงหอไข่มุกแล้วครับ อยู่ตรงโน้น ไม่รู้เห็นไหมตึกบางอยู่หรือเปล่าแต่ว่ามันอยู่ตรงโน้นเนี่ยที่แหลมๆผุดออกมา แล้วก็ตอนนี้มันเหมือนกับว่าหลุดออกมาจากโซนแบบขายเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้เยอะแล้วตอนนี้เริ่มเข้าสู่ที่มันแบบว่า feel เหมือนสุดปลายทางของถนนเส้นนี้ละ จะหาของกินแหละ เอลตอนนี้พักจากการเดินมา กินข้าวครับผม ตอนนี้มาถึงหอไข่มุกแล้วครับ เขาเปิดไฟแล้วเริ่มมีสีสัน สวยขึ้นมา หันไปทางไหนก็สวยหมดเลยตอนนี้ ดีนะ
Oh, that was nice shoes.
เดี๋ยวให้ดูวิวที่มันเป็นแบบที่นี่เขาเรียกว่า B&B นี่
B&B.
แค่นี้ครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน สวัสดีครับ เปิดคลิปวันที่ 6 มาด้วยความแบบว่านอนเต็มอิ่มนะครับ เพราะว่าวันนี้ตื่นตอน 10 โมงนิดๆ ได้นอนเต็มที่เลย เดี๋ยววันนี้เราจะไปดิสนีย์กัน นี่แดงสมกับเป็นดิสนีย์สุดๆ ไม่รู้ว่าจะไปเล่นได้แค่ไหน เพราะว่ามันน่าจะออกช้าไปนิดนึง ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงแล้ว แต่ว่าก็ไปแบบจอยๆครับผม ดิสนีย์ครั้งแรกในชีวิต แล้วก็เครื่องเล่น ดนตรีแบบ เหมือนกำลังจะออกไปล่ามังกรอะ ที่แบบผจญภัยมาก ผมชอบบรรยากาศนะ มันแบบเหมือนกลับไปเป็นเด็กอะ อยากมาอีกจัง นี่ขนาดยังไม่ได้เล่นนะเนี่ย ว้าว
Wow.
ว้าว เย้ เฮ้ย น่ารัก น่ารัก เดี๋ยวจะไปซื้ออะไรมาใส่หัวก่อน เราจะไป หามิกกี้ไม่เจอเพราะว่ามิกกี้หมดแล้ว พี่นายเลือก อันนี้แทน อันนี้คือแมวของอะไรนะ ผมจำไม่ได้ นี่ จ้ะ อ่ะวางเก็บแล้วไปจ่ายตังค์กัน แม่บอกว่าทำไมเน็กเลือกหมวกได้เหมาะสมกับหน้าอย่างเลย แน่นอนครับผม ได้มาแล้ว
Wow.
อุ้ยปราสาทตั้งอยู่ตรงกลางเลย ว้า ว
Look at this.
สวยงามมาถึงทันตอนมีพาเลทพอดีเลย
The size.
เห็นแล้วแบบนับถือมากแบบว่าเต้นเต้นอย่างนั้นแบบทั้งทางยาวๆ แล้วก็แบบไม่รู้ว่าทำบ่อยแค่ไหนแต่ว่าแบบ
What's that?
อันนั้นก็อลังการมาก
Wow.
โอ้โห
Looks nice.
โอ้โหพี่ มันก็ไม่ต้องรอถึง 75 นาทีเนาะ
Oh my.
เดี๋ยวกำลังจะใกล้เข้าไปเล่นแล้วครับ เดี๋ยวขอฝากของก่อน ผมมาละ มันโห แล้วคือ ผมอะคือพี่นายอะได้นั่งแถวหน้าคู่แรกอะ
He's driving?
แล้วคือตอนเนี้ยเกรงเกรงวนนู่นพาวนนี่แบบโอ้โหถ่ายรูปอะไรเรียบร้อยก็พอเป็นพิธี
That looks
บอกว่าเล่น
Wow. It's Titanic?
เฮ้ย เฮ้ย สุดยอดอะ โอ้
Wow.
โอ้ โอ้ ทุกคนได้เห็นเมื่อกี้นี้ครับผม ก็
So sick. <laughs> That reaction so
เป็น โดย Bye bye Disneyland see you later Disneyland ครั้งแรกของผม ผมประทับใจมาก ถึงจะได้เล่นน้อยไปหน่อย แต่เพราะว่ามาช้าเองแหละ แต่ว่าประทับใจมาก
That's really good.
ประทับใจมากครับดิสนีย์แลนด์
Yes, living.
เข้าร้านไหนก็น่าจะอร เลยแหละ นี่มีประมาณนี้ ยังมีอีกเค็มๆนัวๆมันๆรสชาติและกลิ่นเหมือนวาซาบะ ผมรู้สึกอย่างนั้น
It looks a bit
แต่อร่อยดี
sound weird.
พุ่มอ่ะ
I think it's leaving there.
สุวรรณภูมิตอนนี้
Okay, that's cute.
ผมคิดว่า vlog นี้
That's cute.
ปิดไว้เท่า
Anyway, guys, let's end the video. If you guys want to learn about them, please comment down below and take care of yourself, guys. Bye bye.